สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศค่ำคืนวันเสาร์สบายๆ วิดีโอนี้ต้องขอเรียนเพื่อนๆนะครับว่าไม่มีอะไรเนื้อๆในวงการคริปโตเคอเรนซีเพราะข่าวจากประเทศจีนได้กลบทุกอย่างแบบมิดมิดเลยนะฮะขโมยซีนไปหมดเลย ไม่ว่าจะเนี่ยเพื่อนๆนะ CNN CNBC Yahoo Finance Bloomberg และอีกทุกสายข่าวที่ไม่เกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีก็พูดถึงในเรื่องของประเทศจีนแบนบิตคอยน์นะฮะ เมื่อวานนี้ผมทำวิดีโอ 18 นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากจะพูดถึงข่าวดีของ Bitcoin นะไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์จาก Twitter เพื่อนๆนะในเรื่องของ Tip Box ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นไฮไลท์ของข่าวเมื่อวานเลย และพอผมทำเสร็จกำลังอัปโหลด อยู่ดีๆ ข่าวจีนออกมา ก็เลยต้องทำวิดีโอใหม่นะครับ เพื่อนสมาชิกหลายคนบอกพี่บอลเมื่อวานพูดเร็วพอสมควรเลย ที่ผมพูดเร็วเพราะว่ามันใกล้2ทุ่มใกล้เวลาที่ผมอัปโหลดแล้วนะครับ มันก็เลยต้องรีบๆทำนะเพื่อนๆ ยังไงขออภัยด้วยนะครับ อย่างที่เรียนนะฮะวันนี้ก็จะมายังไงศูนย์บรรเทาทุกข์ FUD จีนนะเพื่อนๆนะฮะเพราะว่าเมื่อวานข่าวจีนออกมานะฮะเพื่อนสมาชิกแล้วก็หลายข่าวหลายสายข่าวเลยบอกว่าเอ้ยมันเป็น fake news มันเป็นข่าวปลอม มันเป็นข่าวอะไรก็ตามแต่เนี่ย คือต้องขอเรียนนะเพื่อนๆ ข่าวจากประเทศจีนนะครับตั้งแต่ผมจำความได้ที่เข้ามาในวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันจะเป็น cycle ของมันเลย นี่ผมจะมา spoil ข่าวจีนให้ฟังนะเพื่อนๆ cycle แรกก็คือข่าวจีนแบนอย่างตอนปี 2015-2016 เนี่ยนะจีนแบนบิตคอยน์นะครับ แล้วก็จะมีสายข่าวออกมาบอกว่านี่เป็น fake news นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ fake news เพื่อนๆมันเป็นเขาหมายถึงว่าข่าวมันเป็นข่าวเก่านะครับ มันเป็นนโยบายเก่า เป็นกฎระเบียบเก่าที่มาประกาศใหม่เท่านั้นเองนะครับ ก็นั่นแหละนะจะมีข่าวบอกว่า fake news นะและ 4-5 ชั่วโมงให้หลังก็จะมีข่าวออกมาบอกว่า นี่ไงจีนกำลังช้อน และอย่าลืมนะ จีนมีบิตคอยน์เป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับ ก็เช่นเคยนะ ทุกปี 2016 2017 2018 ก็เหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมเรียนในช่วงต้นปีผมอ่านข่าวนี้บ่อยมากๆนะ 5 ประเทศที่ทำรายได้มากที่สุดในวงการคริปโตเคอเรนซีสหรัฐอเมริกา จีน อังกฤษ ญี่ปุ่น รัสเซียนะครับ แล้วก็อินเดียก็อยู่ใน top ต้นๆของโลกด้วยนะ อินเดียก็แบนนะในช่วงต้นปีเนี่ยนะครับเขาก็กลายเป็นคนที่สร้างรายได้ประเทศที่สร้างรายได้มากอันดับต้นๆของโลก ในวงการคริปโตเคอเรนซีก็เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เป็น cycle ของมันอย่างเงี้ยนะครับ และวันรุ่งขึ้นก็จะมี CEO นักวิเคราะห์คนใหญ่คนโตออกมาบอกว่า ดีแล้วที่จีนแบนบิตคอยน์มันเป็นผลดีกับวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับ อย่างวันนี้ก็มีไม่ว่าจะเป็น Deutsche Bank นะครับ CEO ก็ออกมาบอกว่าดีแล้วนะครับ จีนแบนบิตคอยน์จะได้ไม่ต้องมายุ่งนะครับ เช่นกันกับเนี่ยมี CEO นะครับจาก Gerber Kawasaki Wealth and Investment นะครับเขาบอกว่านี่สิ่งนี้ดีมากเลยที่จีนแบน Bitcoin เพราะใครต้องการให้จีนเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเงินในอนาคตล่ะนะครับเขาหมายถึง Bitcoin คือเงินในอนาคต ซึ่งนะครับก็พูดถูก หัวข้อข่าวนี้เขาบอกว่า ข่าวที่ว่าจีนแบน Bitcoin ล่าสุดเนี่ยทำให้นักลงทุนที่มีประสบการณ์บนตลาดคริปโตเคอเรนซีรู้สึก หาวนะง่วงแล้วก็แบบอยากนอนเลยอะนะฮะเพราะว่ามันเป็นข่าวเก่าที่น่าเบื่อมากๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผม สรุปได้แบบบรรทัดเดียวที่เห็นเป็นสัจธรรมทุกครั้งที่มีข่าวจีนนะเพื่อนๆ นั่นก็คือ ไม่ว่า FUD จะเป็นในเรื่องของ การขุดบิตคอยน์การห้ามเทรดห้ามซื้อขายห้ามอะไรก็ตามแต่เนี่ย ไม่เคยมีสถาบันการเงินเทขาย บิตคอยน์หลังจากที่มี FUD จากจีนนะครับจะไม่ได้ยินข่าว Morgan Stanley วันรุ่งขึ้นออกมาประกาศว่าจะเท Bitcoin JP Morgan BlackRock หรือ MicroStrategy นี่ยิ่งไม่มีทางเลยนะครับที่จะออกมาบอกว่าจะเท Bitcoin มีแต่สถาบันการเงินซื้อ Bitcoin ในช่วงที่มี FUD จีนออกมา และแน่นอนนะครับกลุ่มเดียวที่ขาย Bitcoin ก็คือนักลงทุนรายย่อยนะครับ Retail Investor และเมื่อวานนี้เราเห็นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งข่าวจาก Coinbase ข่าวจาก หลายๆ Exchange มีคน เทขายทั้งนั้นเลยเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ผมเข้าไปอ่านไม่ว่าจะเป็น ใน Reddit หรือใน Twitter ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไง นะแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงในเมื่อข่าวเก่ามันมีผลกับตลาดคริปโตเคอเรนซีทุกครั้งเลยที่จีนออกมาประกาศ แถมยังมีสายขุดบิตคอยน์ที่ ขายเทขายบิตคอยน์ก่อนที่จีนจะออกมาประกาศนะครับ แล้วก็มีทฤษฎีเป็นร้อยๆทฤษฎีไม่ว่าเพื่อนๆจะได้ยินอะไรมาเนี่ยเราได้ยินเหมือนกันหมดนะครับทฤษฎีที่ว่านักการเมืองจีนนะครับถือบิตคอยน์และแน่นอนลูกหลานนักการเมืองคนใหญ่คนโตคนดัง วนไปเป็นการ spoil ข่าว FUD จีนเหมือนเดิมเพื่อนๆนะฮะ ใครที่มีบทวิเคราะห์ดีๆคอมเมนต์กันเข้ามานะครับถ้ามีบทวิเคราะห์ดีๆเนี่ยผมจะได้ pin คอมเมนต์นะให้เป็นคอมเมนต์แรกว่า อย่างเนี้ยในกรณีนักลงทุนทั่วไปพอร์ตเล็กๆตาดำๆอย่างพวกเราเนี่ยจะทำยังไง นะ มันเหมือนกับผมเป็นพ่อค้าขายปลาทูในตลาดนะ แล้วผมขายเข่งละ50 บาทนะ ปรากฏมีข่าวออกมาบอกว่า เอ้ยปลาทูเป็นพิษนะครับกินไปแล้วเดี๋ยวท้องเสียไม่สบายนะครับทุกคนเทขายมาเลยทุกแผงเทขายขาย10 บาทแล้วผมแบบยืนขายคนเดียว50 บาทนะ ทั้งที่ผมรู้ว่ามันเป็นข่าวปลอมอ่ะเพื่อนๆนะแต่ผมแบบขายไม่ได้แน่นอนอ่ะเพราะเราเป็นนักลงทุนคริปโตเคอเรนซีเราคือพ่อค้าเราซื้อมาขายไปอ่ะนะแต่ในเมื่อกรณีแบบนี้เราจะทำยังไงนะเพื่อนๆมันเป็น เป็นยังไง เหมือนกับคำถามแบบไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนะครับ เป็นคำถามโลกแตกปัญหาโลกแตกที่มันแก้ไม่หายในวงการนี้นะครับ เอาล่ะจะว่าไม่มีข่าวเลยก็ไม่ได้นะเพื่อนๆในวงการคริปโตนะครับ ก็ สาย Dogecoin ก็มีข่าวโผล่ใน Reddit ในเรื่องของความสัมพันธ์ของลุงอีลอน มัสก์กับแฟนของเขานะครับ ก็ได้จบลงหลังจากที่ เขาบอกว่าเดทกันมา 3 ปีนะหลายคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่า นี่หรือเปล่าที่แกถึงไม่ค่อยทวีตเกี่ยวกับ Dogecoin ในช่วงหลังๆ เพื่อนๆคิดยังไงนะครับ ก็เห็นใจแกนะ แกโอ้โหทำงานนะ ทั้ง SpaceX ทั้งลูกก็หลายคนนะครับ ไหนจะแฟนไหนจะ Tesla นะ แกยังมีเวลามาตอบ Twitter คนนั้นคนนู้นคนนี้อีกนะครับ ถือว่าเป็นผู้ชายที่แบบยอมรับอ่ะ แกพลังเยอะจริงๆ เพื่อนๆ เมื่อวานนี้ที่ผมบอกว่าเป็นไฮไลท์ในเรื่องของวงการคริปโตก็คือข่าว Twitter ใช่ไหมเพื่อนข่าว Twitter เพิ่ม Tip Box เนี่ยนะครับ มันก็ทันทีนะครับคุณ Cathie Wood นะครับจากบริษัท ARK Invest เธอก็ช้อนหุ้น Twitter ไปนะครับ มูลค่า 55 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือ 830,000 หุ้น ในขณะที่ทุกอย่างกำลังแบบนะ ฉุกละหุกนะมีข่าวนู้นข่าวนี้ออกมาเนี่ยแก ช้อนหุ้น Twitter เลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วข่าว Twitter เนี่ย ผมว่าเป็นข่าวดีมากๆเพื่อนๆ มันเป็นแพลตฟอร์มแรกที่เป็นแพลตฟอร์มที่แบบทั่วโลกไว้ใจนะครับ แล้วมาให้ฟีเจอร์นี้ในการ ให้ tip box นะกับอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่เราชอบเนี่ยนะฮะเพื่อนๆใครที่ ยังไม่มีบัญชี Twitter ควรจะทำบัญชี Twitter นะครับนะใครที่เก่งในเรื่องทำอาหาร ใครที่เก่งในเรื่อง เล่าเรื่องเล่านิทานหรือทำอะไรก็ได้เนี่ย ผมว่าถ้ามีคนติดตามเนี่ย ถ้าเขาชอบเราเนี่ยนะครับ เขาให้บิตคอยเราเราไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่มีการหักอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เราได้บิตคอยเลย เพราะฉะนั้นลองนึกคอนเทนต์ดูดีๆนะเพื่อนๆ ผมถือว่ามันเป็นอะไรที่ยังไง อย่าปล่อยให้โอกาสมันเสียไปนะครับ โดยเฉพาะคนหลายคนมีความสามารถมากๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องนี้ ผมรู้เลยอ่ะมีความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคแล้วก็ในเรื่องของตลาดคริปโตเคอเรนซีมากๆเลยทีเดียว จะว่าไม่มีอีกอันนึงนะครับ ในเรื่องของ Ripple นะครับ Ripple XRP ก็มีข่าวมาว่าเขา มีให้ทุนกับ Developer นะครับในเรื่องของการพัฒนา NFT บนเครือข่ายของ XRP แต่ข่าวนี้จริงๆแล้วบน Reddit เนี่ยนะถ้าเป็นข่าว อย่างนี้ออกมามันต้องถูกโหวตขึ้นไปสูงๆแล้วนะ แต่เนี่ยมันไม่ถูกโหวตเพราะข่าวจีนมันมากบไปหมดเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกถามผมเข้ามาบอกว่าพี่แล้วมีอัปเดตอะไรกับคดีความไหมนะครับ อัปเดตล่าสุดก็คือทาง Ripple เขาออกมาบอกว่านี่อาทิตย์ที่แล้วนะเพื่อนๆ เขามาบอกว่าเขาจะไม่ยอม settle นะครับ ไม่ settle ก็คือไม่ยอมยอมความนะครับคำว่า settle เนี่ยมันแปลได้หลาย อย่างนะเพื่อนๆมันอาจจะมีในเรื่องของค่าปรับ หรือว่ายอมความกันหรือทั้งสองคนถอยออกมานะครับระหว่างกลตกับ Ripple แต่ตอนนี้ Ripple บอกเขามั่นใจในคดีนี้แล้วเขาจะสู้ให้ถึงที่สุด นะแล้วก็ ยังไงอะแสดงความบริสุทธิ์นะครับและเขาเชื่อว่าเขาจะชนะคดีนี้นะครับนั่นคือข้อมูลจากทนายความของฝั่ง Ripple ซึ่ง มันยังไม่มีอะไรที่ ผมอยากจะเอามาอ่านนะเพื่อนๆนะเพราะว่า คนเดียวที่เราใช้จมูกเขาหายใจก็คือคุณเจอร์มี่โฮเกนทนายความที่ติดตามในคดีความของ Ripple XRP ที่แปลภาษากฎหมายมาเป็นภาษามนุษย์ให้พวกเราฟังเนี่ยนะครับ แกก็บางทีบอกว่าเดือนนี้ดูแล้วน่าจะเป็นไปได้นะครับน่าจะ จบกันได้นะครับแล้วก็โอ้โหคนใหญ่คนโตคนดังหลายคนออกมาวิเคราะห์ว่ากันยายนน่าจะจบนะแต่มันก็ เป็นอย่างนี้มา9เดือนแล้วอ่ะเพื่อนๆนะครับว่า เมื่อ3เดือนที่แล้วมันควรจะจบสิงหามันน่าจะจบนะเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆนะครับข่าวนี้ตัวผมก็ถือXRP พอสมควรเลยเพื่อนๆผมก็ลุ้นให้เรื่องนี้มันรีบจบนะครับเผื่อว่า จะได้มีโอกาสลืมหูลืมตากับเขาบ้างนะเพื่อนๆ เอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขออภัยนะฮะวันนี้ อย่างที่เรียนนะครับข่าวจากจีนมา บัง วิวทิวทัศน์ในวงการคริปโตเคอเรนซีของเราแบบ ไปหมดเลยอ่ะเพื่อนๆนะครับ เช่นเคยนะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตหลายคนนะครับหยุดยาวๆยังไงก็เดินทางไปไหนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเพื่อนๆเพื่อนสมาชิกเมื่อวานก็อีกแล้วนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าตอนนี้พักฟื้นอยู่นะครับหลังจากที่ ติดโควิดนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆและก็ครอบครัวคนที่คุณรักคนที่คุณรู้จักทุกคนเลยนะครับเอาล่ะเพื่อนๆการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม